โอ้ยงานกีฬาสีวันนี้เหนื่อยจังเลยนะพี่ฝนนะ
เหนื่อยมากเลยแต่แบบว่าสนุกดีนะ
โอ้โหก็เล่นปีนไปถึงข้างบนสุดเลยนี่นา
อืมรางวัลที่ได้มาเป็นขนมปี๊บอร่อยดีนะ
<laughs>
<laughs>
โอ้เหนื่อยจัดเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพี่เอกไปส่งที่บ้านดีกว่า
แล้วพี่เอกได้กินหรือยังอะขนมปี๊บอะ
ยังเลยอ่ะคุณครูเก็บไว้อะดี
เมื่อไหร่จะแจกเราก็ไม่รู้นะอ้าวพี่เอกไม่ได้กินเหรอ
เฮ้อแย่แล้วพี่เอกลืมกระเป๋าอ่ะ
เอ้า ทำไงอะ
โอ้การบ้านเยอะด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
กลับไปเอาดิ
ตอนเนี้ยนะ
อืมก็ต้องกลับไปเอาอ่ะ
โอ้น่ากลัวออกพี่ฝน
ทำไมหรอ
ก็กลางคืนอ่ะเขาว่ากันว่าที่โรงเรียนมีผีด้วยนะ
มีผี
ใช่
ผีหน้าตาเป็นยังไงอะ
อืมหลายหลายตัวเลยอ่ะตอนนี้มันมันมีตัวที่แบบเดินเดินอยู่หน้าประตูด้วยอ่ะ
อ๋อผีเดินได้เหรอ
ใช่เดินวนๆอยู่หน้าประตูอ่ะตัวดำๆอ่ะ
งั้นพี่เอกก็ไปคนเดียวก็แล้วกัน
เอาเราให้พี่เอกไปคนเดียวได้ไงมานี่มาด้วยกันซะ
เอออย่างนี้ทุกทีเลย
งั้นเราไปสองคนไงมีอะไรจะได้ช่วยกัน
แน่ใจนะ
เออไม่ต้องกลัวพี่เอกไม่มีทางทิ้งพี่ฝนแน่นอนมานี่มานี่
แน่ใจนะ
โอ้โหชัวร์ชัวร์
สัญญานะนะสัญญา
อืมชัวร์ชัวร์เหรอ
สัญญานะสัญญา
ชัวร์เหรอนะ <laughs> เราต้องชัวร์ก่อนแชร์ก่อนนะ เฮ้ยรถ
วิ่งดีๆหน่อยเดี๋ยวรถชน
ทำไมวันนี้เขาวิ่งกันสองคันน่ะระวังตะลุงนี่ด้วยนะ
พี่เอกใกล้ถึงโรงเรียนแล้วว่ากลัวตื่นเต้นหนักตุบตับ
อืม
ตุบตับ
อะไรตึบตับตึบตับ
ตุบตับ ใจเต้น
ใจไม่เต้นตึบตับตึบตับอย่างนั้น
เอาเลยเต้นยังไงอะ
อืมตุบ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 
เอาเหรอ
เออถึงสักทีพี่ฝนมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวช้าเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วว่ะ
ถึงแล้ว ไหนไม่เห็นจะมีผีเลยพี่เอกโกหก
อืมพี่เอกว่ามีนะ เฮ้ย
โกหกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอะ
นั่นมันคนหรือผีเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวพี่เอกทำไมตัวดำๆอะ
นั่นไงดูดิเดินผ่านเราไปแล้วอะ
พี่เอกเขาอาจจะเป็นเงาของคนก็ได้พี่เอกมองไม่ชัดตาไม่ค่อยดี
เงาของคนอะไรกัน
เงาของคนนั่นแหละวันนี้เราเล่นกีฬาสีมาเหนื่อยเราคงจะแบบหิวข้าวด้วยขนมปี๊บก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่เอกว่าไม่ใช่แล้วแหละเราเอาไงดีอะไปต่อหรือพอแค่นี้
ก็ไม่รู้อ่ะ
มา มาถึงนี่แล้วรีบขึ้นไปหยิบแล้วก็รีบลงกันดีกว่า มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นชั้นสอง
แล้วห้องอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ชั้นสามไงเราไปชั้นสองก่อนดิ
แล้วห้องพี่เอกอยู่ชั้นสามเหรอไปเรียนอะไรวิชาอะไรพี่เอกพี่ฝนไม่อยากรู้เลย
มีชั้นสามอยู่เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเจออีกแล้ว
อะไร
นั่นไง
อะไร
ดูนั่น
อะไรเออ
โอ้เฮ้ยตามมายันชั้นสองเลย ดีนะไม่เดินมาทางเรา
เขาอาจจะลืมของก็ได้อาจจะเป็นคนก็ได้มั้งพี่เอก
คนอะไรตัวดำปิดปี
เอ้าทำไมอ่ะ
ไหนบอกว่าเป็นคนเอามือปิดตาไหมอะ
ก็ปิดตาไว้ก่อนกลัวเป็นผีก็เลยปิดตาไว้ก่อนไง
เอาแล้วมันจะรู้เรื่องที่ไหนอะ
ก็พี่เอกก็รู้อยู่คนเดียวก็แล้วกันพี่ฝนไม่อยากรู้หรอก
เฮ้ยอืมเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีอะ
จะไปก็ไปเร็วๆเข้าจะรีบกลับบ้านไปกินขนมปี๊บ
อือหือขนมปี๊บบอกว่าต้องไปเอาพรุ่งนี้เช้า
<laughs> เอาเหรอ
นี่นี่นี่มานี่ นั่นไงห้องริมสุดเลยของพี่เอกมืดตื้อๆเลยมาคนเดียวไม่กล้าเข้ามาแน่เลยเนี่ย พี่ฝน
ฮะ
อย่าปิดตา
ถ้าปิดตาไว้ก่อนกลัวมีผี
แล้วปิดครึ่งเดียวมันก็เห็นอีกครึ่งนึงอยู่ดีอ่ะ
ก็เห็นครึ่งนึงก็ยังดีถ้าไม่ปิดอีกครึ่งนึงก็มองไม่เห็นทางอะดิ
เนี่ยอยู่ในนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ในห้องนั่นไง
กระเป๋าอะเหรอ
ใช่กระเป๋าคงไม่มีตัวอะไรมั้งห้องเนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ปาเราเข้าไปกันดีกว่า เฮ้ย
อะไร
พี่ฝน
อะไร
นั่นไงดำๆนั่นไงอยู่ตรง
ไหนไหนเดี๋ยวแหวกตาก่อน เดี๋ยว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 แหวกตาก่อน
น่าอยู่โต๊ะพี่เอกอะ
ฮะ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 ผี
เฮ้ยกระเป๋าของพี่เอกด้วย
ฮะ ฮะผี
อย่ามาทางนี้
อันนี้หนีพี่เอกหนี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 
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่เอก รอด้วย
ช่วยด้วยอย่าตามมาอย่าตามมา
รอด้วย พี่เอกผีผีวิ่งนำพี่ฝนแล้ว
พี่ฝนวิ่งเร็วๆส
ช่วยด้วยรอด้วย
ิ โอ้โหไปไหนแล้วเนี่ยพี่ฝนเฮ้ย
พี่เอกอยู่หลัง
ช่วยด้วย
อยู่หลัง
ช่วยด้วยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
รอ รอด้วยรอด้วย
เออเฮ้ยโอ้โหไปไหนเนี่ยพี่ฝน
อยู่นี่
โอ้โหเร็วๆวิ่งเร็วๆผียังวิ่งเร็วกว่าเลย
วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันผีรอด้วย
ทำไมทำไม ทำไมต้องวิ่งตามแต่พี่เอกคนเดียวเนี่ยออกไปตรงอื่นมันก็ได้
ผี ผีรอพี่ฝนด้วย
ชักช้าชะมัดเลยมานี่มาเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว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 
มาอุ้มไปก็ได้
อ่ะอ่ะเร็วเร็วสิ
เฮ้ยข้างหน้ามีรถไปขอให้เขาช่วยดีกว่าพี่ฝน
อ่ะ ทำไมเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดกับพี่ฝนพี่เอกตลอดเวลาเลยเนี่ย
พี่เอกก็ไม่รู้อ่าช่วยด้วยวิ่งถือกระเป๋ามาทำไมเนี่ย
ช่วยด้ว ย ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับ
เออเออเออน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ช่วยด้วยลุงช่วยด้วยลุง
เออลุงลุงลุงเออ
ลุ งเออ
เออเออ
โว้ย
เออ
เฮ้ย เอากระเด็นมานี่เลยครับพี่ฝน
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ข้ามซอยมาเลยดูดิเรามาอยู่หลังร้านสะดวกซื้อแล้ว
แล้วทำไมเราบินมาได้อะ
เราไม่ได้บินเราโดนชนกระเด็นมาเนี่ย
เราโดนชนเหรอ
เออแต่ดีนะผีก็โดนชนกระเด็นไปด้วยเหมือนกันน่ะ
พี่เอกผีอะไรโดนชน
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเริ่มแปลกๆแล้วนะเขาอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะ
เออ ดูพี่สาวคนสวยอยู่ไหนเนี่ยเอ้าวิ่งไปชนรถเฉยเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกเขาสลบไปแล้ว
เอาลุกขึ้นมาได้แล้วกลัวเขากลัวพี่ฝน
เราต้องพาเขาพาเขาไปโรงพยาบาลหรือเปล่าฮะ
เอ้าไปไหนแล้ว
พี่สาว
อย่าไปทางนั้น
อย่าไป
อย่าไปทางนั้นบอกว่าโรงเรียนมันมีผี
ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันเดินชนรถ
พี่ฝนเร็วต้องรีบไปเขาวิ่งหนีเข้าไปในนั้นเขาต้องเจอผีเป็นร้อยตัวแน่เลย
แล้วเราจะเข้าไปทำไมอ่ะพี่เอก
อย่างน้อยเราก็ต้องเข้าไปช่วยเขาออกมาดิ
โถเรียกตำรวจไม่ดีกว่าเหรอ
เอ อ เออ ก็จริงเนาะ แต่ว่าไม่ทันแล้วมาถึงตรงนี้แล้วไปกันดีกว่า
ไม่เอาอะเรียกตำรวจเถอะ
พี่สาวคนสว
อย่าตามฉันมา
ย จะเข้าไปทำไมในโรงเรียนนะ
ฉันบอกว่าอย่าตามฉันมา
พี่ฝนเร็วเข้าก่อนที่เขาจะกลายเป็นผี เอ้ย เขาจะโดนผีจับตัวไป เอ้ย เขาจะโดนผีหลอก
เอายังไงกันแน่ <laughs> พี่เอกเขาหายไปไหนแล้วอะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เออ นั่นน่ะดีเขาหายไปไหนแล้วอะ
พี่สาวคนสวย
พี่เอกว่าอยู่แถวนี้แหละ ไปดูห้องพักครูกันดีกว่า
พี่สาวคนสวยอยู่ไหน
พี่สาวครับ เอ้า นั่นไง เขามานั่งร้องไห้อยู่ตรงเนี้ย
บอกว่าอย่าตามฉันมา
พี่ครับ
พี่คะเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไรเปล่าเนี่ย
ฉันวิ่งชนรถเมื่อกี้เนี่ยกลัวเขาจะมาจับฉันไปเข้าคุก
เออ ปะโถ มานี่มาเดี๋ยวมากับพวกเราดีกว่าเนาะ
สรุปว่าฉันไม่ผิดใช่ไหม
เออ ก็ไม่น่าจะผิดนะ แต่ลุงคนนั้นน่ะ มันตรงทางม้าลายแกชนอย่างนั้นน่าจะผิดนะ
โอ้อย่างนี้ฉันค่อยโล่งใจหน่อย
มา มา มากับพวกผมดีกว่ามา
โอเอ โอเอ
พี่ฝนไป เดี๋ยวเราพาพี่สาวไปแจ้งความสถานีตำรวจดีกว่า
เออก็น่าจะดีนะพี่เอกน่าจะไปตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
เออ แต่ว่าตอนนี้ไปลำบากเนี่ย เราไปตอนนี้เลยแล้วกันนะ
ทำไมไม่พาไปตั้งแต่เริ่มต้นล่ะ
ก็อยากจะไปตอนเริ่มต้นน่ะ อันนี้ก็ไม่รู้อย่างเดียวเลยวันๆน่ะ
ไม่รู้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 นี่มาเล่นมุกกันเรื่องไง
เมื่อไหร่จะช่วยรู้สักเรื่อง
ไม่รู้เขาให้บทมาแค่นี้
เอามามามา ไปเร็วครับพี่สาว
ไปเร็วๆค่ะ
คุณตำรวจครับเนี่ยคุณพี่สาวเขาโดนรถชนตรงนั้นน่ะ
โดนรถชนตรงไหนเหรอ
ตรงสี่แยกไง แล้วพวกผมก็โดนชนกระเด็นไปต้องหนึ่งซอยด้ว้ย
โอ สี่แยกทางม้าลายตรงนั้นอ่ะนะ
ใช่ที่สำคัญมีผีโดนชนไปด้วยอ่ะ
ฮะมีผีโดนชน
เออพี่
อืมอย่างนี้ฉันจะต้องไปจุดธูปเชิญผีมาให้ปากคำซะแล้ว
งั้นพี่ พี่สาวกลับบ้านไปก่อนนะครับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ย กลับเร็วไปแล้วพี่ฝน
พี่สาวไปไหนแล้วอะ
นี่กลับหรืออะไรเนี่ยหายไปเลยอะแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยพี่เอก พี่สาวน่ากลัวกว่าผีคนนั้นอีกอะ
พี่เอกว่าเผลอๆพี่สาวจะเป็นผีด้วยเปล่าไม่รู้เนาะ
พี่ฝนกลับบ้านดีกว่า
เนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่เอกกลับบ้านก่อนนะ
เอาเลยตามสบายพี่ฝนเข้าห้องแล้ว
เออ แล้วทำไมวิ่ง
ไม่ต้องเข้ามา
วิ่งกลัวๆไปงั้นน่ะ
ไม่ต้องเข้ามาจะจะไปนอนแล้วจะไปนอน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเอโอเอ งั้นไปนอนนะเออ
เออเออเออโชคดีโชคดี
เออ งั้นแค่นี้เดี๋ยวพี่เอกกลับไปนอนด้วยเหมือนกัน
เออบายบาย
โห นอนจริงๆด้วย โอ้โห นอนเฉย เฮ้ย เอากลับบ้านไปนอนมั่งดีกว่า ง่วงนอนชะมัดเลย การบ้านก็ไม่ได้ทำ กระเป๋าก็ลืม โอ้ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย อืม เฮ้ย หนักกว่านั้นอีก ลืมให้อาหารโบ้งในเมื่อเช้า โบ้ โบ้ บู เป็นไงมั่งหรอ บู โอเค งั้นพรุ่งนี้ให้กินทีเดียวนะโบ้นะ <laughs> นอนก่อนดีกว่า ไม่ไหววิ่งหนีผีมาวันนี้เหนื่อย ไปกระโดดงานกีฬาสีก็เหนื่อยแล้ว เลยกลายเป็นเหนื่อยเหนื่อยเลย เฮ้ย พรุ่งนี้ค่อยว่ากันละกันนะ เออเออเออเฮ้ย เอ้ยอะไรกันเนี่ยนี่มันที่ไหนทำไมเวียนหัวจังเลยว่าจะเอากระเป๋าไปคืนเด็กน้อยซะหน่อยเออ เฮ้ยทำไมวันนี้ผอ.ไม่มาโรงเรียนน่ะ แปลกจังเลยนะวันนี้ผอ.ไม่เข้าอ่ะ
เออผอ.หายไปไหนแล้วอย่างนี้พวกเราพวกเราไม่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วใช่หรือเปล่า
อืมเราว่าไม่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วก็ได้
ใช่จริงเหรอเราไม่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วใช่หรือเปล่า
อ๋อเฮ้ย ลุงผอ.ไม่มาโรงเรียนด้วยวันนี้
ใช่ ลุงผอ.ไม่มาโรงเรียน
เอ้าลุงผอ.ไม่มาโรงเรียนงั้นเหรอ
ใช่เหรอลุงผอ.ไม่มาโรงเรียนจริงเหรอ
อืมอย่างนี้พวกเราควรจะกลับบ้านหรือว่ายืนอยู่ตรงนี้ดีเนี่ย
เราดูลาดเลากันก่อนดีกว่า
อืมเก้าโมงแล้วนะคุณผอ.ไม่มาแล้วแหละ
งั้นคงหมายความว่าเรากลับบ้านได้แล้วเหรอมั้ง
งั้นเอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า
เออเรากลับบ้านกันเถอะ
เออผอ.ไม่มาเราก็ไม่เข้า
ใช่ใช่ใช่ผอ.ไม่อยู่เป็นโอกาสอันดีเรากลับบ้านกันพวกเรา
โอ้งั้นก็กลับบ้านกันแล้วกันเนาะ
เออฉันก็กลับบ้านเหมือนกัน
อืมโอเคบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย
พี่ฝนไปเร็วเดี๋ยวรีบไปเอากระเป๋าแล้วก็ทำการบ้านตอนเช้าก็ยังดี
จะไปเอากระเป๋าที่ไหนอ่ะพี่เอก
ชั้นสามไงอ่ะ
ไปอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่ไปได้ไหม
เอาไม่ไปได้ยังไงนี่มันเช้าแล้วไม่มีแล้วผีอ่ะ
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะเมื่อวานนอนไม่หลับเลยอ่ะ
อืมใช่ผีจริงๆก็เปล่าก็ไม่รู้อ่ะพี่ฝน
นอนไม่หลับจริงๆอ่ะเมื่อวานนอนไม่หลับ
หรอเป็นไรอ่ะ
อืม ก็นอนไม่หลับไง
นอนไม่หลับด้วยเฮ้ย
อืม
ทำไมคนมายืนกันเต็มหน้าโรงเรียนอย่างนี้ล่ะเนี่ย
เออใช่ผอ.หายไปไหนล่ะ
เฮ้ย